ทีนี้เราก็จะไปเลือกตั้งกันพี่น้อง เพิ่นส่งซองอันนี้มาให้ ซองนี่ ข้างในจะมี จะมีผู้สมัครนะคะ มีผู้สมัคร ให้เฮาเลือก แล้วเฮาก็อ่าน อ่านเสร็จแล้วก็เตรียมจะไปจะไปเลือกตั้ง ก่อนไปต้องเช็ค ต้องมีบัตรนี่ แล้วก็บัตรประชาชน ฝรั่งเศสบรรลุนิติ <coughs> ฝรั่งเศสบรรลุอัน เอ่อ บรรลุนิติภาวะ เอ่อ สิบแปด ปีพี่น้อง สิบแปด ปีมีสิทธิ์อันเลือกตั้ง ยังมีอ่า ยังมีอัน ยังมีพรรคหนึ่งเพิ่นบอกว่าอั่นอยากให้อัน เด็กน้อยอายุ สิบหก ปีเริ่มเลือกตั้งได้แล้ว ว่าจั่งซั้น รอบนี้รู้สึกว่าสิกระตือรือร้นไปนิดนึงนะ หรือเป็นเพราะว่าอันน่ะ บ้านดามีลูกๆหลานๆนี่อั่นเพิ่นอายุเกินอันน่ะ อ่า เพิ่นบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วก็อัน แล้วก็สิสามารถไปลงคะแนนเลือกตั้งได้ ก็เลยตื่นเต้นนำหลานๆ สถานที่เลือกตั้งเพิ่นสิเฮ็ดใส่อันน่ะ อยู่โรงเรียน อันนี้แม่นโรงเรียนประถม ชั้นประถม ก็เลือกเขตบ้านไผบ้านมันคืออั่นบ้านทั่วไปนั่นแหละจ้ะ และนี่ก็แม่นโรงเรียนอนุบาล แล้วตอนเฮาสิมันมีอั่นพวกอนุบาลแล้วก็ชั้นประถมเนาะ อยู่ติดกันพี่น้อง นี่แหละ ลูกๆ อั่นแม่ใหญ่ดาก็เรียนกันอยู่นี่แหละจ้ะ นี่เฮาก็สิได้รับซองสีแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วเฮาก็มาหยอดใส่กล่อง พวกเฮาอันน่ะอิหยังก็อันน่ะพลเมืองดี พลเมืองดีต้องมามาพากันมาเลือกตั้งจ้ะพี่น้อง Madame le maire มาเลือกตั้งแน่หั้นนะมาเลือกตั้งโทษอันน่ะมีหยังก็อันมีใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านทั้งหลายดาลูกบ้านทั้งหลายเนาะเออเอาคักๆเด้อเลือกคักๆเด้อโอเคยกนิ้วนี่ไหมยกนิ้วจักจักแม่นโหวตให้ไผเนาะ <laughs> นี่มีคนมาหลาย วันนี้รู้สึกจะคึกคัก มีคนมาหลาย ต่อคิวกันนิดนึง ไปเลือกตั้งมาละพี่น้อง กลับมาถึงบ้านเดี๋ยวดาจะอธิบายเรื่องหนึ่งให้ฟังเนาะ มื้อนี้เป็นรอบแรกของการเลือกตั้งวันที่สิบเนาะมื้อนี้เนาะ และอีกสองอาทิตย์ ถ้าว่าอัน ถ้าว่าบ่มีผู้ใดผ่านอันเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในมื้อนี้ ก็ต้องแข่งรอบที่สอง ให้มันเหลือผู้เข้าแข่งขันน่ะสองพรรค สอง สองผู้สมัครนะจ๊ะ อ่า อีกสองอาทิตย์กับวันที่ อีกสองอาทิตย์วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ยี่สิบสี่เดือน เดือนนี้แหละจ้ะ อีกสองอาทิตย์เท่ากับแข่งขันรอบสุดท้ายนะจ๊ะ อ่า รอบแรกนี่มีผู้สมัคร อ่า ทั้งหมด สิบสอง สิบสอง คน สิบสอง พรรค อ่า แตกต่างกันไปเนาะจ๊ะ ไปเลือกตั้งมาแล้วพี่น้อง ไปเลือกตั้งมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมารอ สองทุ่ม สองทุ่มละก็สิมีอันข่าวออกมาว่าพรรคใดนำหน้า แต่ว่าอั่น แต่ว่าบ่ บ่ บ่ บ่ใช้เวลาโดนจ้ะ วันนี้เอาสอง สองผู้ที่มีคะแนนหลาย แล้วก็อีกสองอาทิตย์ สองพรรคแข่งกัน จบก็คือคนนั้นได้เป็น บ่ต้องท่าเลือกอีหยังต่ออีหยังอีกจ้ะ อาทิตย์หน้ารู้ อีกสองอาทิตย์รู้ผลว่าไผสิได้